ไปกินกาแฟกันครับผมรอเติมก๊าซ ลุย กระบอกน้ำเก็บความเย็นความร้อนได้หมด คือได้ไซส์ที่ถูกใจมาก แปดร้อยมิลลิลิตร มิลลิลิตร เกือบเกือบเต็มลิตร ก่อนหน้านั้นมีกระบอกใหญ่เอาไว้ไปเที่ยว หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะ เกือบสองลิตร มันไม่ มันใหญ่เถอะทะ นี่เหมาะมาก โคตรเจ๋ง ไปหิ้วกาแฟมาละ เดี๋ยวใส่หลอดก่อน นี่ เขาก็ให้เกือบเต็มอ่ะนะกำลังสวยเลยไซส์นี้ เนื้องานเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู หลอดมาละ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวหกนะ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนยางซีลกันน้ำรั่วอย่างดี ปิดฝาเนี่ยนะเนี่ยมันมีซีลซิลิโคนเนี่ย โอ้โห ผมล็อกล็อกกึ๊บ นี่ไม่ต้องกลัว นี่ เดี๋ยวดูชัดๆก็วางไว้ได้เลย นี่ไม่มีหลดไม่มีหยดนะเนี่ย ไม่มีหยด มีน้ำนะฟังเสียง นี่ไม่มีหยดเก็บได้กันสามวันนะสบายๆน้ำแข็งไม่ละลายหมดอ่ะ เรียกว่าสายรถ สายแคมปิ้งท่องเที่ยว สะดวกหิ้วหิ้วหรือว่านักเรียนนะ ได้หมดอ่ะผมดูแล้วมันสะดวกจริงนะแต่ต้องไปวางซีซัวระวังก็จะพวกจะหยิบไปได้นะสีเลือกสวยงามแจ๋ว ชอบมากประทับใจมากครับไซส์นี้สวยมาก ดันลงไปปั๊บล็อกปึ๊บ ชอบจริงๆชอบจริงๆใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดนะมันไม่แพง มันร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบสี่บาทครับผม สุดยอด ประทับใจจริงๆสเลดเนื้อดีมากแล้ว มีหูหิ้วกระป๋องสีเสือมันแจ่มจริงครับผมไงก็แล้วแต่นะสนใจลองเลือกดูนะครับ